ส่งงานนะครับผมวันนี้ REVO Z Edition นะครับ สองจุดสี่ นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ออกใหม่ๆ ป้ายแดงๆเลยนะฮะ ก็ลูกค้าจัดท่อสูตรออกท้ายปลายไดนะครับ เจ็ดสามศูนย์สี่แท้ทั้งลำนะครับผม ท่อสูตรลดอาการรอรอบนะครับผมวันนี้ปลายไดดำนะครับ นี่ครับ เจ เอส Speed นะครับ ตอนนี้ทางร้านมีสองแบบให้เลือกนะครับ มีทั้งแบบ งานดัดแล้วก็งานเชื่อมนะครับ เหมือนเดิมครับ งานเชื่อมก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีฮะ รับประกันคุณภาพยาวๆครับ เหมือนกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ